อัปเดตข่าวกันสักหน่อยค่ะ มีความเคลื่อนไหวนะคะ งานของลิซ่าค่ะ ที่น่าลุ้นมากๆค่ะ ฟังแล้วตื่นเต้นเลยนะ นั่นก็คืองานถ่ายแบบนะคะ กับทาง Penshoppe ค่ะ ที่เขากำลังพูดถึงนะคะว่าลิซ่าค่ะ อาจจะได้ถ่ายคู่กันกับชาอึนอูค่ะ แน่นอนค่ะว่าทั้งคู่นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทาง Penshoppe อยู่นะคะ แต่ว่าปกติค่ะ ทั้งคู่นั้นจะแยกกันถ่ายนะคะ แล้วก็อัปเดตลงในแคตตาล็อกนะคะ ของ Penshoppe เนาะซึ่งก็เป็นแบบนี้ค่ะมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ามาหนนี้ค่ะมี K-fan คนหนึ่งนะคะ พบว่าคนที่ใช้ชื่อโซเชียลนะคะว่า Uncle V ค่ะ เขามีการโพสต์ถึงฉากที่กำลังจะใช้ถ่ายทำงานใหม่ของ Penshoppe ในเกาหลีนะคะ คือแปลคร่าวๆค่ะ ได้ประมาณว่าฉากนี้นะคะจะใช้ถ่ายทำนะคะ ลิซ่ากับชาอึนอูค่ะ ที่ผลิตแบบชั่วคราวนะคะ เป็นฉากแบบว่า2ด้านค่ะ ด้านหนึ่งก็เป็นสีดำนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นสีเทาค่ะ หลังทำเสร็จเนี่ยก็มีการไปประกอบติดตั้งในสตูดิโอนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ คือได้ยินแบบนี้ก็ต้องบอกว่า โอ้โห เอาละสิ เอาละสิ งานนี้นะคะจะได้ถ่ายคู่กันหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเรียกนะคะ ต่างคนต่างมาถ่าย เอ๊ะ อะไรยังไงนะ แต่ได้ยินแบบนี้ก็ตื่นเต้นจังเลยนะคะ ลิซ่ากับ Penshoppe เนี่ยถ่ายที่ไรนะคะ ต้องบอกว่างานดีตลอดค่ะ นี่ถ้าได้ถ่ายคู่กันนะ รับรองได้ค่ะ แฟนๆ หลายคนเนี่ยคงจะฟินเวอร์กันเลยทีเดียวนะคะแอดก็เห็นว่ามันน่าตื่นเต้นดีนะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ให้ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นทีมงานที่ผลิตฉากนะคะ แต่ว่าไม่ใช่คนตัดสินใจหรือว่าทีมงานถ่ายของ Penshoppe แต่อย่างใดนะคะก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วกันค่ะ ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าอะไรนะคะ แอดจะมาอัปเดตให้ทราบอีกทีหนึ่งเนาะ ก็หวังว่าจะได้ถ่ายคู่กันนะ จะได้มีโมเมนต์ ใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างนะคะก็มาอัปเดตข่าวสารค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า